สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ channel Nutcheewa วันนี้พวกเราก็จะพาเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวกัน คือก๋วยเตี๋ยวเนี้ยได้รับรางวัลมิชลินไกด์ด้วย ต้องอร่อยแน่ๆ คือตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบลงไปกินกัน กลัวคนเยอะ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมรับชมความอร่อยจนจบคลิปนะ มันต้องอร่อยแน่ๆ สำหรับร้านราชารสที่เราพามาในวันนี้ก็อยู่ในปั๊มน้ำมันปตทเส้นพัฒนาการ ถ้าใครผ่านมาแถวเนี้ยก็แวะเข้ามากินได้เลยนะ ร้านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะสั่งเมนูกัน โดยเมนูแรกที่เราจะสั่งอ่ะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อโคตรวากิว จะโคตรแค่ไหน มา อืม ต่อมาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อ ยู เอส เป็นบะหมี่ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อ ก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูคุโรบุตะด้วยนะ ตอนนี้เราก็นั่งรออาหารอยู่ คือร้านราชารสได้รางวัลมิชลินไกด์ใช่ไหม การที่จะได้รางวัลเนี้ยคือร้าน คือคุณภาพอาหารอ่ะต้องดีและราคาต้องเหมาะสม โดยจุดเด่นของร้านราชารสอ่ะก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่ายังต้องเลือกได้เลยว่าต้องการให้เนื้อมีความสุกระดับไหน อาจจะมาแบบดิบๆก็ได้ กึ่งดิบกึ่งสุกก็ได้ สำหรับกิมมิคของที่เนี่ยก็คือมีการเสิร์ฟเนื้อที่ไม่สุกในชามก๋วยเตี๋ยว โดยเนื้อที่ไม่สุกเนี่ยเวลาเขามาเสิร์ฟปุ๊บอะเขาจะมาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปร้อนๆ แล้วพอเมื่อเราอยากกินอะเราค่อยราดน้ำซุปร้อนๆลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวของเรา ประมาณว่าแบบเหมือนเรากินชาบูเลย คือเนื้อจะ สุก กึ่งสุกกึ่งดิบนุ่มๆ ลื่นคอละลายในปากเลยทุกคน เกี๊ยวเกี๊ยวกรอบมาก เนื้อหมูชิ้นหนาๆ และแล้วก็มาถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคตรวากิว โคตรแค่ไหนคะทุกคน หอมสุดๆทุกคน สมแหละที่เขาได้รางวัลมิชลินไกด์เนื้อก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวมีความอร่อยมากเส้นคือแบบเส้นเล็กอ่ะมันไม่เหนียวติดกันคือมันเป็นเส้นจริงๆอ่ะ แล้วก็ น้ำซุปแบบมีความเปรี้ยวอมเผ็ด เผ็ดอมเปรี้ยว อร่อย มาถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ยู เอส ทุกคนดูดิดูถึงเนื้อสดๆสัมผัสได้ถึงความที่จะต้องละลายในปากแน่นอน โดยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ยู เอส เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับน้ำซุป วิธีการกินก็คือ ราดน้ำซุปร้อนๆลงไปในชามก๋วยเตี๋ยว
Wow.
เดี๋ยวเราก็จะมาลองก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ยู เอส กันนะ คือเนื้อ ยู เอส อ่ะ มันมีไขมันแต้มๆอยู่ทำให้เวลาเรากินเข้าไปแล้วรู้สึกถึงแบบเนื้อมันจะละลายในปากทุกคน และแล้วก็มาถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูคุโรบุตะ เส้นบะหมี่ที่เนี่ย มันดึบๆอะมันอร่อยอะ สำหรับใครที่ผ่านมาแถวถนนพัฒนาการ ก็สามารถที่จะเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวราชารสได้ ตั้งอยู่ในปั๊มปตทนะคะ เดี๋ยวนัทจะปักพิกัดไว้ด้านล่างตรง description นะว่าร้านอยู่ตรงไหน สำหรับวันนี้นัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องไปละ บ๊ายบาย